ตั้งแต่ Roblox เพิ่มอิสระให้กับ Developer ในการสร้างเกมมากขึ้นทำให้มีเกมใหม่ๆหลายแนวเนี่ยผุดขึ้นมามากมายผมนั่นรวมถึงเกมแนว RNG
Moon.
Bro, bro, bro!
What? I'm deleting a celestial.
Bro, replace the forbidden. Replace the forbidden. No!
No, I like Forbidden.
That's a wait.
Replace your current aura. Never mind. Equip. Oh my god!
Bro!
Whoa!
RNG คืออะไร RNG ย่อมาจากคำว่า Random Generate Number ผมคือเอาจริงๆอ่ะความหมายมันซับซ้อนมากนะ แต่ผมจะสรุปให้คุณเข้าใจง่ายๆว่ามันใช้แทนคำว่าดวงครับผม แน่นอนนะผมเกมแนว RNG คือเกมแนวที่จะให้คุณสุ่มของต่างๆ โดยใช้ดวงคุณ ซึ่งวิธีการได้ของต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเกมผม อย่าง Soul RNG วิธีการได้ของต่างๆเนี่ยมันทั้งง่ายและยากในเวลาเดียวกันนะครับผม คุณเพียงแค่กดไปตรงนี้ จนกว่าคุณจะได้ของที่ต้องการ หากคุณยังทำไม่ได้เนี่ยก็ต้องกดอีกรอบ หากคุณยังไม่ได้เนี่ยก็กดอีกรอบ หรือเปิดให้กดสุ่มอัตโนมัติ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องกดสุ่มเองครับผม นั่นแหละครับเกมแนว RNG คือระยะเวลาในการได้ของที่คุณต้องการเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ RNG ของคุณว่ามันดีหรือแย่ครับผมหากคุณ RNG ดีเนี่ยอาจจะได้ของนั้นก่อนคนอื่น หรือได้ของนั้นแบบด้วยการสุ่มเพียงแค่ไม่กี่ครั้งครับผมแต่หากคุณ RNG น่าส้นตีนเนี่ยคุณก็อาจจะได้ของนั้นช้ามาก หรืออาจจะไม่ได้มันเลยก็ได้ครับผมและด้วยความที่ว่า Soul RNG เนี่ยเขากลัวว่าคุณจะดวงหน้าส้นตีนครับผมเขาเลยเพิ่มของเพิ่มโชค เพื่อให้คุณมีโอกาสได้ของเหล่านั้นมากขึ้น ทั้งหมดมันก็มีแค่นั้นครับ ใช่ครับผม เกมที่มีระบบแค่นั้น มันมีคนเล่นเท่านี้ อะไรกันทำให้เกมแบบเนี้ยมันมีคนเล่นเยอะขนาดนี้ครับผม ผมว่าคลิปนี้ผมมีคำตอบอยู่ อาจจะไม่ตรงเป๊ะ 100%แต่ก็ใกล้เคียง ในเมื่อ mechanic หลักๆของเกมมันคือ RNG ครับผมทำให้ผู้เล่นหลายคนคาดหวังกับดวงของตัวเองครับผมว่าเขาจะได้สิ่งสิ่งนั้น ในเกม Soul RNG เนี่ยจะมีระบบหนึ่งครับผมนั่นคือ cutscene ประจำออร่าคือออร่าแต่ละอันเนี่ยจะมี cutscene จำเพาะของตัวเองครับผมและ cutscene จะสวยมากหากเป็นออร่าที่ดีออร่าแย่ๆเนี่ย cutscene มันจะกากๆครับผมแต่หากออร่าที่มันแบบ100 ล้านขึ้นหรือ 50 ล้านขึ้นเนี่ยมันจะสวยมากๆครับผมด้วยเหตุผลนี้เนี่ยทำให้ผู้เล่นหลายคนเขาคาดหวังว่าจะได้เห็น cutscene ที่พวกเขาอยากเห็นครับผม cutscene ของออร่าที่ตัวเองอยากได้ มันสร้างความคาดหวังให้กับพวกเขา ทุกครั้งที่พวกเขาได้ยินเสียงอย่างเงี้ย ซึ่งระบบนี้เนี่ยทำให้ผู้เล่นเขานึกอยู่ในใจว่าเฮ้ยกูได้ออร่าระดับหายากเท่าไหร่วะมัน cutscene สวยมากเลยว่ะประมาณนั้นครับผมและหากมันไม่ได้หายากตามที่พวกเขาต้องการเนี่ยพวกเขาก็จะสุ่มใหม่แล้วก็มีความคาดหวังใหม่ครับผม มันเป็นธรรมดาของคนเล่นเกมอยู่แล้วครับที่จะอิจฉาคนที่มีของที่ดีกว่า ซึ่งของหายากของเกมอื่นเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะแบบเราต้องเล่นเก่งครับผมเราต้องมีความสามารถในการเอาของชิ้นชิ้นนั้นจริงๆครับผมแต่ไม่ใช่กับ Soul RNG Soul RNG เนี่ยคือมึงต้องมีดวงดอเด็กวอแหวนงองู เท่านั้นคือคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากการรอให้ของสิ่งนั้นมาหาตัวคุณนะครับผมซึ่งมันทำให้ผู้เล่นเลือกที่จะ AFK และไปทำอย่างอื่นนะผม พวกเขาไม่ได้เล่นเกมจริงๆด้วยซ้ำพวกเขาแค่เปิดรหัสมันค้างไว้ เปิดให้มันสุ่มค้างไว้ และไปทำอย่างอื่นนะผม นั่นคือเหตุผลหลักว่าทำไมคนส่วนใหญ่ในเซิร์ฟหลักเนี่ยมันถึง AFK กันหมดเลย หรือไม่มันก็เดินท่าแปลกๆ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับอีกข้อหนึ่งครับผม ในเกม Soul RNG เนี่ยจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่า Heavenly Potion นะครับผม ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 2 เวอร์ชัน นั่นคือ Heavenly Potion 1 กับ Heavenly Potion 2 Heavenly Potion 1เนี่ยจะคูณดวงของคุณประมาณ 2 ล้านนะครับผม ส่วน Heavenly Potion 2เนี่ยจะคูณดวงประมาณ 20 ล้านเลยครับผม ซึ่งวิธีการ craft มันเนี่ยก็ถือว่ายากเอาเรื่องครับผม นั่นคือต้องใช้ Lucky Potion มากถึง 325 ขวดในการได้ Heavenly 2 เพียงแค่ 1 ขวดเท่านั้นนะครับผม ซึ่งการเก็บ Lucky Potion เนี่ยสามารถหาได้ตาม map ครับผม ซึ่งมันก็มีโอกาสเกิดอยู่แต่น้อยผมและใช้เวลานานมากๆ ว่าง่ายๆ โคตรเสียเวลา พวกผู้เล่นจึงหันไปใช้สิ่งที่เรียกว่า macro ผม macro คืออะไร มันคือสิ่งที่ทำให้คุณสามารถเดินได้อย่างอัตโนมัติ และสามารถเก็บของได้อย่างอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมทำให้ผู้เล่นเลือกที่จะใช้ macro ในการเก็บเจ้า Lucky Potion เนี่ยไปทำ Heavenly 2ครับผม ซึ่ง macro เนี่ยมันก็เป็นทางเลือกสุดท้ายครับผมสำหรับคนที่ไม่มีดวงและยังอยากจะเล่นเกมนี้ เพื่อเอาชนะคนที่มันดวงดีครับผม คุณอาจจะไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำผมว่าคุณติดเกมนี้ไปขนาดไหนครับผม คุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้คุณสุ่มไปแล้วเท่าไหร่ครับผม คนที่มันได้ของดีเนี่ย มันจะคิดว่าเกมนี้เป็นเกมดีสำหรับมันเลยแบบ 100%เลย เพราะเมื่อคุณได้ของดีเนี่ย คุณจะดีใจและเอาไปอวดกับเพื่อนหรือกับคนที่มันอยู่ในเซิร์ฟหลักว่าเฮ้ยกูได้อันนี้นะเว้ย คือมึงจะดีใจมากๆ มึงจะมีความดีใจที่มึงได้ของสิ่งนั้น แต่มันไม่ถาวร เพราะเมื่อมึงได้มันไปนานๆเนี่ย มึงจะรู้สึกเบื่อและอยากได้อันใหม่ มึงก็จะสุ่มใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกลายเป็นวงจรไม่มีที่สิ้นสุดครับผม หากถามว่าทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนั้น คุณดูนี่ครับผม ผมเคยติดเกมนี้ ผมเคยใช้ macro แทบทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันตลอดทั้งเดือน เพื่อฟาร์ม Heavenly 2 เพื่อเอาชนะคนที่มันสุ่มไปน้อยกว่าผม และมันได้ของดีกว่าผม ผมเคยมีความคาดหวังว่าจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างในเกม หากคุณฟังมาถึงตรงนี้ ตั้งแต่ข้อแรกจนถึงข้อนี้ มันคือผมนั่นแหละครับ